เราจะเดินทาง 7 ชั่วโมงเพื่อไปแกล้งเพื่อนถึงขอนแก่นนะคะ เราจะจ้างคนไปกระทืบแฟนกระจาย
เป็นไรวะ มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใคร
ค่ะวันนี้ 7:30 นะคะ เรากำลังเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร ไปยังจังหวัด
ขอนแก่น
เย
เย้
้
วันนี้เราจะไปทำอะไรคะ
จะไปแกล้งเพื่อนค่ะ
อือหือ
เราจะเดินทาง 7 ชั่วโมงเพื่อไปแกล้งเพื่อนถึงขอนแก่นนะคะ
ใช่ค่ะลงทุนสุดๆไปเลย
ใช่ค่ะ เพื่อนที่เราจะไปแกล้งนั้นก็คือ ชื่อว่ากระจาย
กระจายเป็นเพื่อนในกลุ่ม
กะ ใช่กระจายก็เป็นเพื่อนในกลุ่มของเราสมัยมหาลัยจนตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพราะว่าไม่รู้จะคบใครแล้วนะคะ
กลุ่มเรามีกี่คน
มี 3 คน
<laughs> เรียกเป็นกลุ่ม
เรียกเป็นกลุ่มค่ะ ก็มีเราฟ้าแล้วก็กระจายนะคะ
กระจาย
ก็จะมีกันอยู่แค่นี้แล้วก็ ไปวันนี้เราจะไปแกล้งเพราะว่าเนื่องในโอกาสที่เมื่อวานเป็นวันเกิดกระจาย แต่ว่าเมื่อวานเราไม่ว่างเราก็เลยจะเดินทางกันไปวันนี้แทน
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ
แล้วทำไมเราถึงต้องแกล้งกระจายอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมค่ะ ทุกปีเราจะ Happy Birthday กระจายด้วยการแกล้งกระจายมาตลอด ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราแกล้งกระจายหมดเลยนะคะ
กระจายชอบไหมไม่รู้
ไม่รู้แต่เราแกล้งตลอด
ชอบเออ
กระจายก็จะเป็นคนที่เวลาโดนแกล้งก็จะแบบโหยมึงอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าไม่โกรธนะก็โหยมึง
เออมันไม่โกรธ ใช่มันไม่โกรธก็เลยแกล้งได้
ใช่ แต่เราก็จะแกล้งแบบน่ารักน่ารักไง
ใช่อย่างเช่น
ปีนี้ อย่างเช่นก็ที่นอนอย่างเงี้ยของที่นอนของกระจายอะไรเงี้ยวันนั้นกระจายก็จะกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแล้ววันจันทร์ก็จะมาใช่ป่ะมาเช้าเช้าเลยเพื่อนยังไม่ตื่นกลางคืนเราก็ได้ทำการแรปทุกอย่างของกระจายหมดเลยเสื้อผ้าที่นอนหนังสือแรปเป็นกองแบบภูเขาใหญ่ๆแล้วก็พอมาถึง
ผ้าที่นอน
กระจายมาถึงแบบเช้าเช้าประมาณตี 5อะไรเงี้ยเนาะ
อือหือ
ก็ยังไม่ตื่นก็ค่อยๆเพื่อนยังไม่ตื่นเลยก็ค่อยๆแกะเงียบๆเงียบๆเพราะว่ากลัวเพื่อนตื่นแต่ตัวเองโดนเพื่อนแกล้งแต่กลัวเพื่อนตื่น
ไม่ค่อยแก่แบบเบามากจริงๆอะ
แบบเกรงใจเพื่อน
เออ
แต่ที่ไหนได้เพื่อนแกล้งไว้ค่ะ
ใช่
อันนี้อันแรกอีกอันหนึ่งก็ ที่ห้องก็ชอบเปิดแอร์หนาวๆใช่ไหมแล้วก็จะเข้าไปอาบน้ำก็คือหนาวมากแล้วก็พัดลมไปตั้งหน้าห้องน้ำ
แล้วก็แป้งเย็นโรย
แล้วก็ บีบแป้งเย็น <laughs> ใส่ ออกมาก็คือโดนเต็มๆอย่างหนาวนะคะ
ใช่ค่ะ
กระจายก็ไม่โกรธแล้วก็อุ้ยหนาว
เดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตมาให้ดูนะว่าเป็นยังไง
ใช่มันมีคลิปอยู่นะคะ
เดี๋ยวเทปแป้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเทปแป้งเร็ว อืม
ก็ประมาณนั้นก็ ครั้งนี้เราก็จะไปแกล้งกระจายเหมือนเดิมนะ ก็จะไปแกล้งกระจายเหมือนเดิมนะในโอกาสวันเกิดแล้วก็เราไม่ได้เจอกระจายมาประมาณเกือบ
10 ปีได้ละ
ปีนึง What the fuck? มันปีนึงปีกว่าได้ด้วยเนาะ
เออปีกว่า
ใช่ไปทางขวามีของยูทูบเบอร์เรากำลังขับรถนะคะมือแรกค่ะเดี๋ยวมือที่สองกำลังนอนพักอยู่นะคะเดี๋ยวมือที่สองก็จะขับตาม
มือที่สามอ่ะ
มือที่สามไม่มีค่ะเราไม่มีมือที่สามเฮ้ย
เอ้ย แล้วแผนเราอ่ะเป็นยังไง
แผนเราใช่ไหม เราบอกได้เลยเหรอ
เราก็บอกได้ดิ
อ๋อเราจะ <laughs> เราจะจ้างคนไปกระทืบกระจายเอ้ยไม่ใช่กระทืบแฟนกระจายซึ่งคนที่จะไปกระทืบนั้นก็คือคนขับของเราสองคนนั่นเองนะคะคนนี้กับคนนี้ค่ะแล้วให้ใส่โม่งไปกระทืบแฟนกระจายหน้าบ้านนะคะแล้วก็ให้ร้องโอดโอยแล้วกระจายก็ได้วิ่งลงมา
ว่ากระจายยังไม่รู้
แล้วเราก็จะโผล่ไป happy birthday นะคะ
ใช่แล้วไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ
เพราะว่าการติดต่อแฟนกระจายนั้นเพื่อที่จะคุยให้รู้เรื่องเนี่ยมันยากอยู่
จริง
ใช่ให้ Tiewfa เรา Tiewfa เป็นคนคุย
คือกว่าจะคุยกันรู้เรื่องอ่ะนานมากทักไปอ่ะนี่ใช่แบบนี่เจ็ดหรือเปล่าหรือกระจายเพราะว่าเราไม่รู้เนาะมันอยู่ด้วยกัน
ใช่เผื่อโทรศัพท์มาเล่นด้วยกันเนาะ
เออ ใช่แล้วมันก็แบบว่า นี่เจ็ดเองโทรศัพท์เจ็ดจะเป็นกระจายได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยเออแล้วคือเราก็ไม่รู้ว่าแบบไอ้กระจายมันก็ชอบพูดเล่นเหมือนกันอ่ะ
<laughs> ใช
เออ่เราก็เลยแบบเออไม่รู้จนกระทั่งมันโทรมาก็เลยเออได้แบบวางแผนกันอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า
ใช่ วันนี้เราก็เดินทางตอน 7:40 คาดว่าน่าจะถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่ะซึ่งกระจายจะกลับมาถึงบ้านประมาณ6 โมงกว่าก็อาจจะ มืดๆนิดนึงกำลังดีกำลังดีกำลังโดนกระทืบได้กำลังดี นะคะ
นี่ตอนนี้เราก็แวะกินข้าวกันนะคะ ที่ไหนเอ่ย
อยุธยาค่ะ
ทางผ่านไหม
ไม่ผ่านแต่ว่าแวบๆเข้ามามันผ่านนิดนึงแต่เราต้องแวบเข้ามาหน่อย
<laughs> ใช่ ก็คือไปเจอในโซเชียลเนาะ
ใช่ที่เขากำลั
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
งเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
ใช่ ชื่อร้านว่า
ฟาโลควันโกหม้อ
อ่าฮะก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านก็จะไม่ได้ใหญ่มากประมาณนี้ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วนะคะ
ใช่แล้ว อันนี้
สั่งอะไรไปบ้าง
เราสั่งที่เขาบอกของเด็ดเลยก็คือหมูกรอบต้มยำหมูกรอบแต่ว่ามันมีชามละ12ชามละ20แล้วก็เป็นหม้อ40 บาทใช่ไหมก็กลัวไม่อิ่มก็เลยสั่งชามละ20มา ทั้งหมด3อย่างแล้วก็สั่งหม้ออีก1นะคะ
หม้อเท่าไหร่เอ่ย
หม้อ40 บาทเองเป็นหม้อไฟเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้เดี๋ยวรอดูอันนี้ก็เป็นต้มยำหมูกรอบ20
อือหือ
บาทนะคะให้หมูกรอบเยอะอยู่นะดูดิ เลิศนะเว้ย
เออเลิศอยู่
เออแต่ขอลองคลุกๆก่อน ขอชิมหมูกรอบเลยแล้วกัน เพราะว่าเส้นเราก็น่าจะรู้รสชาติมันอยู่แล้ว
<laughs> กรอบไหม อืม ได้ยินเสียงกรอบอยู่นะดีปะ
อืม ดี แล้วผ่าน แล้วต่อมาอันนี้เราก็สั่งเป็นเส้นเล็กน้ำตกเนื้อมาด้วย
อือหือ
แต่ว่าทิวฟ้าไม่กินเนื้อเดี๋ยวเราจะเป็นคนชิมให้เองค่ะ ดูเนื้อว่าเนื้อได้เนื้อเยอะมากอะ ดูดิ เนื้อเยอะแล้วก็ให้ลูกชิ้นด้วยเออ
เออก็เลิศอยู่นะ
นะ อืมเปื่อย เปื่อยมาก
ดีใช่ปะ
ดีค่ะหวานไปนิดนึงอะไรแบบติดหวานนิดนึงต้องปรุง แต่ต้มยำแบบไม่ต้องปรุงเลยอร่อย
อืมเลิศ
เลิศ
ต่อมานี่หม้อไฟมาแล้ว
หม้อไฟ
อันนี้เราสั่งเป็นเกาเหลาไปเนาะ
ใช่เกาเหลาหมูแต่เกาเหลาหมูก็มีหมูกรอบนะ
อ๋อโอ้ย เออ
ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีหมูกรอบ
40 บาทก็ได้อยู่นะ
ไม่เยอะมากนะเว้ยให้หมูเยอะมากลองแบบเนี่ย
เออ
ดูอ่ะ
ดี อุ้ยไฟแบบ ร้อนจริง
อ่ะชิมน้ำก่อน อืมรสชาติเหมือนกัน
หวานติดหวานหน่อยปะ
ใช่ติดหวานหน่อยแต่ว่าก็คือน้ำแบบน้ำคล้ายๆกัน
อืม เลิศค่ะ
เลิศค่ะ
ต้องมาตำนะคะ นี่
ปักหมุดร้านนี้
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ ถ้วยเดียวไม่อิ่มสั่งเพิ่มค่ะสั่งอะไรไป
ต้มยำหมูสับครับ
ไหนลองชิมสิ
ได้เยอะมาก
อืมลูกชิ้นอร่อย
อันนี้ก็ชามละ20 บาท
เดี๋ยวลองกินนะ
ดีไหม
อร่อย เส้นแบบ
เออ
เส้นแบบดีอะคลุกเข้ากันอร่อย
เออ สุดยอดค่ะ
ต้องมานะครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าชามละ12 บาทน่าจะเอาเราไม่อยู่
เออมื้อนี้ใครจ่ายอ่ะ
นี่ สั่งเลยสั่งเลย
สั่งเลยสั่งเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> สบายละ
สบายแล้ววันนี้
เออ ไปค่ะแล้วเดี๋ยวกินเสร็จต่อเอ้ยกินเสร็จต่อ
กินเสร็จแล้วจะไปต่อนะคะ
เออ ก็ยิงยาวไป
ขอนแก่นนะคะตอนนี้
เออ
จะ10 โมงแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะถึงขอนแก่นประมาณกี่โมง
ใช่ออกมาตั้งแต่7:30
เออ
10 โมงก็ยังอยู่อยุธยาอยู่เลย <laughs> โอเค
ไปแหละ เนื้อเปื่อยดีมาก
สุดปัง เค้กมาแล้วค่ะ
เค้กมาแล้วนะ
นี
เย้
่ นี่เค้กนะ
<laughs> แต่ว่าเป็นตกแต่งแบบมีน้ำดื่มให้ด้วยค่ะ
ใช่ กลัวเพื่อนคอแห้ง
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงนะคะ
ออกแต่ 7:30
เรา ออกมา7:30มาถึงนี้ตอน5 โมงเพราะว่าเราไปแวะ เที่ยวที่อยุธยามาที่ไปร้านข้าวก่อนหน้านี้
กินข้าว
ใช่แล้วเราก็แวะนู่นแวะนี่แวะปั๊มแวะข้าวอีกหลายข้าวเลย เจนขึ้นรถมาเลย
ยังไงนะเอาใหม่ดิ
ก็เดี๋ยวเราขับไปถึงหน้าบ้านใช่ไหม
เออ
แล้วแต่ว่าเราต้องกลับมาฝั่งนี้ก่อนนะแล้วเราก็ฉุดเจนขึ้นรถมาเลยแล้วก็ขับมาถึงตรงเนี้ยแล้วขับไปใหม่แล้วก็ปล่อยเจนลงรถไป
เออ เออ
แล้วก็ให้โอ๊ตใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่มีโม่งอ่ะที่ใส่โม่งแล้วก็ลงไปแต่ตามแบบตกลงกันจ่ายไหม
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออวะ
แล้วไอ้ใจน่าจะเดินออกมาพอดี
เออ
ตื่นเต้นว่ะ
เอาไหม
เออวะแต่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ตลกมากอะ
เออ
คือผ่าขาอยู่ว่าบ้านกระจายหลังไหนหลังไหนหันไปอะเห็นกระจายยืนอยู่แล้วมัน
แม่งยืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
หันหน้ามาพอดี <laughs> คือแบบช็อกมาก
อืม
งั้นให้เจ็ดให้
เดี๋ยวไปฉุดเจดขึ้นรถมาดีกว่า
แต่ว่ากระจายก็น่าจะสงสัยอยู่นะแบบมีรถ วิ่งไปวิ่งมา
แล้วก็ก้มๆนะ
เฮ้ยปิดไฟไปปิดไฟ
เฮ้ยปิดไฟ
เออใส่แมสนะ
เออใส่แมสไหมทิวเราสองคนอะมันจำได้นะเว้ย
แต่มันจำเขาได้แล้วแหละดูทรง
ไม่มันยังไม่ค่อยนี่มากใส่แมสทุกคนเลย
ใส่แมสใส่แมส
มันจะเห็นไหม
โอ้ขอไฟแช็กด้วยดิ
ถ้าไม่มองเข้ามาไม่เห็นหรอก
แอบมองอีกทีเดียว
นี่หลังนี้เห็นไหมเฮ้ย เหมือนนั่งอยู่ตรงโซฟาหรือเปล่า
เอาเหรอ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ เตรียมกับเจ็ดยัง
เออเดี๋ยวเจะยังไม่อ่าน
แป๊บนึงเธออย่าเพิ่งไปถึงบ้านมันนะจอดก่อน
จอดก่อน จอดก่อน จอด
จอดถ่ายได้ละจอดถ่าย
เจ็ดไม่อ่าน
มันกลัวใจรู้แน่เลยว่ะ
อืม
มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ตื่นเต้นอ่ะแล้วโอ๊ตจะเล่นได้ไหมเนี่ย
คือประเด็นน่ะ
เป็นไง
มันอยู่ไหนอะ
กระจายเป็นไง
มันอยู่ในห้อง
บอกใจว่าอะไรอะ
มันนั่งอยู่หน้าบ้านเลยไม่ยอม
ไม่ได้บอก
ไม่ยอม เฮ้ย
เตรียมไว้โม่มาพร้อม
มันมืดแบบเปิดไฟหน่อย
เออ
ตรงนี้เปิดไฟได้แล้ว
ไม่เปิดไงอะ
เปิดสุดเปิดสุด
อ๋อเดี๋ยว
เอา
นี่
เออโอเค
เออก็คือมันไม่ยอมอะไรเลย
ไปทำอะไรเลย
เอาเหรอ
อืม
ใช่คือผมบอกว่ามันจะเฝ้าหน้าบ้านคือเฝ้าหน้าบ้านอย่างเดียว
ทำไมมันถึงอยากฟาดหน้าบ้านอ่ะ
ไม่รู้โคตรแปลกอ่ะ
มันรู้ไหมเนี่ย
โอ้ยนิดเดียว
เตรียมเลย เดี๋ยวยังไงนะตื่นเต้นแล้วบอกไม่ถูกแล้ว
ถ้างั้นก็เดี๋ยวลง
แล้วกูจะถ่ายคลิป
เฮ้ยเราจะถ่ายไงเอาโกโปรไปตั้งตรงนี้ก่อนบ้าง
พร้อมเลย
ไม่เป็นไร
แล้ว ถ่าย
นี่เจ็บมานี่เจ็บมานี่ ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพักตรงนี้
เริ่มเลย
ไม่ต้องไหว้จ้ะ เออให้หมดไปจะไม่ช่วย
กระจาย เอาเรียก กระจกอันนี้มันเอาขึ้นเลย กระจายเดินมาแล้วเห็นปะกระจกข้างหลัง เอาขึ้นอีกนิดนึงเออ
เอาขึ้นเลยก็ได้เพราะว่ามอสถ่ายอยู่
เออ
มาแล้ว
หรือเราไปยืน
ไม่เดี๋ยวมันออกมาแล้วเห็นมันจะออกมาเนี่ย ไอ้ฟ้าติด
เฮ้ยกูบอกให้มึงจ่าย เออได้ เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเฮ้ย
เออใจ เดี๋ยว
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ใจเอา
ตั้งอะไรของมึงวะมึงยิ้มทำไมเฮียเฮ้ยยิ้มทำไมวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงยิ้มทำไมวะ
อะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใคร
เดี๋ยวนะ อันหนึ่ง
ใจไม่ใช่เพื่อน
มึงเป็นใครมึงเป็นใคร เอาหมามาทำไมมึงเนี่ย
Happy birthday to you.
โอ้ย
Happy birthday to you.
โคตรไม่เนียน โคตรไม่เนียน ตื่นเต้น ตื่นเต้นแทนนะเนี่ย
acting ไม่ได้วะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันดับ
โอ้ย มาโคตรไกลอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
จุดได้ไหมจุดได้ไหมมาเลย
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้อง
มาโคตรไกลอ่ะ
มอนี่โทรศัพท์ไปขอแฟลชหน่อย
อ๋อ
เปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชหน่อย
สรุปไม่ได้เป่า
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
เออ
เอาใหม่แล้วใหม่
เจ๊คือยิ้มอย่างเดียวยิ้ม
มันขำอ่ะ
มาโคตรไกลอ่ะ โอ้ย บอกเลยใช่ไหม
เอออธิษฐานก่อน
อธิษฐานไม่เป็น
ขอบคุณนะ
เออเปิดแฟลช
ขอบคุณทุกคน
แต่เริ่มเลยแป๊บนึงนะ
มึงมาไกลมากอ่ะ ดีใจอ่ะ ขอบคุณมาก
รถ
ขอให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้เรื่อยๆสาธุ
โอ้น้ำตาไหลเลย
อื
โอ้ย
ม นี่ดู
โอ้ยน่ารักอ่ ก็คือข้างหลังคือเป็นภูเขาลูกเนี้ย
แต่เขาตัดภูเขาแต่เขาตัดภูเขาออก
โอ้ย
จะมาหนูเค้กหน่อย ขอกอดเพื่อนก่อนได้ไหมอ่ะ ถือเค้กให้หน่อยดิ
มึงอย่าร้อง
เฮ้ยหมาไม่ได้อย่าปล่อยหมาลง
เอาไว้นี่กันก็ได้
เออ เอาไว้เนี่ย
โอ้ไม่ได้เดี๋ยว
มึงมาเที่ยวที่ไหนอ่ะ
เปล่ากูมาหามึงเลย
มาหามึงเนี่ย
เฮ้ย แล้วพรุ่งนี้กูจะลา
มึงแล้วแบบกูถามมึงมึงลาได้ไหมมึงปกติมึงลาไหมที่กูถามมึงอ่ะ
กูลาก็ได้
โอ้
โอ้
ยดังร้องเดี๋ยวก็ร้องกันหมด
โอ้
ก็ว่าทำไมเจ๊บอกกูแต่งหน้า
ใช่เหรอ
บอกให้แต่งหน้าเถอะ
โอ้
แล้ว
ย
มันบอกกูมีเซอร์ไพรส์นะตั้งแต่วันศุกร์กูถามว่าเซอร์ไพรส์อะไรไม่บอกหรอกแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วมึงจะบอกกูทำไมว่ามีเซอร์ไพรส์
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
ตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเพื่อนกูออกมาเยอะแน่ๆต้องเป็นแก๊งไหนกูนึกว่าแก๊งโรงงานอีดอกอุ้ยแล้วเมื่อกี้กูเห็นอีรถคันนี้ได้ขับผ่าน
เออ
หลายรอบมากกูแบบ
จังหวะนั้นตลกมากพวกกูแบบบ้านไหนอีใจว่าบ้านไหนใจแล้วหัน
แล้วมึง ก็เปิดท้ายรถอยู่แบบเพี้ย
ไม่คือกูรถคันนี้ไม่เคยเห็นเข้าซอยนี้เว้ยเดี๋ยวกูขับผ่าน
เออ
อุ้ย อีโอ๊ตจำไม่ได้เลยว่าเป็นโอ๊ตเว้ยแล้วจะบอกไม่ใช่เพื่อนเราอะไรเงี้ย
เออ
ไปไหนไป
แล้วคือเล่นไม่เนียนเลยโอ๊ต
ผัวโดนกระทืบอีใจหัวเราะมาเลย
อีไทยคือหมามองเข้าไปในรถก่อนเลยกูแบบมึงเห็นหน้ากูยังวะมึงเห็นหน้ากูยังวะ
ไม่ มึงจะซื้อของอะไรหมด 4,000 แล้วมึงไม่มีตังค์จ่าย กูก็ฮ่าก่อนแล้ว ไปเข้าบ้านก่อนก็ได้มาเปิดยังอ่ะ
โอ้ย
เปิดยังไงอ่ะเปิดเป็นเปล่า
กด
กดกด
กดเลย
กดเลยจ้า
จ้า
อ่า นั่นแหละของมึง
มาเป็นไอ้นี่เลยมาเป็นสวนเลย
มาเป็นสวนสัตว์
สงสัยจะไม่ได้ไปกินร้านแล้วไม่ไปร้านอันนี้เอาไว้ต่อ ไปกินร้านกัน
เออไปกินข้าวดิกินข้าวก่อน
ได้ได้
เพลงจะแบบอาตาทาราทาราเพลง
นี่ไงนี่ไง กูรออยู่แล้ว
เอาละเอาละเอาละ
แบบทาราทาราเสียงตาน้อยอะไรเงี้ย
เออเออ อยากแบบ
เสียงตาหน่อย
เยือนขอนแก่นหน่อยเงี้ยไม่เคยเยือนขอนแก่นเลย
เออ
โควิดหนักมาก อย่าไปขอร้องเพื่อนกูไปเจอเสาร์อาทิตย์ติดโควิด4
เออ
คนแต่โชคดี
อ้าว
อ๋อ
ที่แก๊งนั้นนะไปเที่ยวร้านเหล้าวันจันทร์กูแยงแล้วแยงอีกเนี่ยแยงอีกแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
อะไรคัตเตอร์ใหม่
เคาน์เตอร์ไหม กูเห็นแล้วร้านหนึ่งคาราโอเกะ
เป็นเพิงๆอ่ะ ได้อยู่
จริงเหรอชุดก็คือสีเขียวเป็นปากกายนะก็คือเป็นหมอลำนะไอ้สัส มึงแล้วคือแบบเพื่อนที่ MBA ไม่เคยเห็นกูเต้นเว้ยแล้วทีนี้มึงก็แชร์รูปไอ้กูเต้นโอ้เพื่อนทักมาเต็มเลยแม่เจ้าโอ้
เออ
my god
กระจายร่างเดิม
กูแบบนัดกันตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
จริงเหรออุ้ยดี
เออแล้วก็
เออ
อ่ะ
แบบถามมึงที่กูทักไปถามบ่อยๆของขวัญเดี๋ยวส่งไปให้นะ
เดี๋ยวนะ มึงไม่ทำการทำงานกันเหรอ
ฮะ
ลางานมาโอ้ย
กูลาสิ
ใครมาอีกอ่ะ
ไม่ใช่ ทำภาพเดี๋ยวไอ้ตี้ไอ้ต้นอะไรมาหมดเลย
รถน้ำปลารถน้ำปลา หาน้ำปลา
กล้องวงจรปิดหมู่บ้านแล้วนะ
มึงแล้วมึงยืนอยู่อย่างเงี้ยยืนแบบเก็บของแบบช้าๆ
ไม่แล้วตอนฉากนั้นน่ะ
กูเห็นปะวะ
กูไม่เคยเห็นรถคันนี้วิ่งแถวนี้จริงๆ
ไม่ฉากนั้นพวกกูหันหน้ามาพร้อมกันเลยแล้วมึงก็หันหน้าไป
เออ
แต่กูก็เอะใจไว้ของมาส่งไอเจหรือเปล่าไอเจแบบเหมือนแบบมีเซอร์ไพรส์จะสั่งของมาอะไรเงี้ย
เออเออ
เป็นไง
แล้วกูบอกทุกคนในที่ทำงานเลยว่ากลับบ้านก่อนนะเจมีเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันบอกตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ ตลก
ก็เจษบอกว่ามึงกลับมาดูที่บ้านด้วย
มึงรู้ป่าวว่ากูจะคุยกับเจนรู้เรื่องอ่ะคือยากมากจริงๆเพราะกูรู้สึกว่าเดี๋ยวมึงรู้ด้วยต้องคุยในเวลางานเท่านั้นอะไรเงี้ย
โอ้โห เออ
มึงแล้วมันไปตัดผมดูทรงผมที่มันได้
บอกว่า
สงสารน้อง
พี่ ลองบีเบอร์3แม่งเบอร์0มาเลย
<laughs> นี่ใช้หวีรองเลยใช่ปะ
ไม่มันเกรียนไปเลยไม่ทัน
ไป
เอ้ยคิดถึงอ่ะ
ร้านไหนดีอ่ะอุ้ยไม่ได้แต่งตัวโป๊มานานมากเลยถอดเลยเด้อ
กินร้านไหนดีอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
มึงกูไม่รู้มันเย็นกูหนาวมาก เอาจริงกรุงเทพร้อนมาก
ฝนตกแต่วันนี้ฝนไม่ตกแล้วเมื่อวานฝนตก
ยังไงเลือกวันดีพวกคุณเลือกวันดี
เรื่องมันดีไง
นี่ขนาดไม่ตกนะ
มึงกูตื่น
หัวหน้าคะลาเพิ่มอีกหนึ่งวัน
ตั้งแต่6 โมงเนี่ย
จริงเหรอไม่ได้แวะไหนเลยเหรอ
ก็
แวะปั๊ม
แม่ปั๊ม
แวะกินข้าว
แม่จุ๊บปั๊ม
แวะตุ๊กปั๊มแวะกินข้าวปั๊มแรกคนนี้ปวดปั๊มต่อไปคนนี้ปวดเอี้ย
อีแม่ไปเที่ยวนะลูกวันนี้
เนี่ยค่ะวันนี้ก็ไม่รู้ว่า สำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่า
สำเร็จไหม
สำเร็จสำเร็จ
เซอร์ไพรส์ไหม
สำเร็จ
อย่างเงี้ยแหละค่ะอย่างนี้แหละค่ะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อย่างเงี้ยแหละ นี่แหละค่ะกระจาย
แต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกหรอ
ฮัลโหลไม่ต้องมาแล้วนะ
มึงอันนี้
ไปค่ะ
มันแต่งหน้าให้แต่โนมัติปะ
ไม่
และขี้มูกและคือขี้มูกกูไหลเยอะด้วยนะ และขี้มูกก็คือไหลเยอะด้วยนะแล้วไม่มีทิชชู่ด้วยนะ
แล้วมึงให้โกปอแต่งหน้าอัตโนมัติคือยังไง
แล้วก็ตรงนี้ก็เปียกหมดเลยเมื่อกี้เช็ดตรงนี้เช็ดอะ
เราไม่ต้องบอกเขาไหม
บ้าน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 
บาน
โอเค ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปกินข้าวค่ะ
ใช่ค่ะกินข้าวกินน้ำค่ะคอแห้ง
พี่จอมรู้เหรอ
ใช่โอ้โหนัดกับพี่ตอบตั้งนานนี่มีน้ำ
ใช่